สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอ่านเข้าเส้นกันเหมือนเคยนะคะ วันนี้หยิบเล่มนี้มาฝากค่ะ ไม่ต้องเลิกขี้อายก็ได้สิ่งที่ต้องการ เขียนโดย Godo Tokio นะคะ แปลโดยอาคิรารัตนาภิรัตน์ค่ะ จากสำนักพิมพ์ How to นะคะ เล่มนี้ค่ะเป็นผลงานจากผู้เขียนเลิกเป็นคนดีแล้วจะมีความสุขและพลังของคนที่กล้าทำอะไรคนเดียวนะคะ และจากผลงานเขียนของเขานี่แหละค่ะ มันก็เลยส่งให้เขากลายเป็นหนึ่งในบุคคลที่ทรงอิทธิพลอย่างมากในประเทศญี่ปุ่นนะคะ หนังสือที่เขาเขียนทั้ง 3 เล่มเนี่ยเรียกได้ว่าทำเอาวงการนักอ่านทั่วทั้งเกาะญี่ปุ่นเนี่ยสั่นสะเทือนค่ะ แล้วก็ยังส่งแรง after shock มายังนักอ่านชาวไทยแล้วก็ชาติอื่นๆอีกด้วยนะคะ สาเหตุสำคัญก็คือการที่เขาออกมายอมรับเลยค่ะว่าตัวเขาเองนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเป็นคนที่ขี้อายนะคะ เป็นมนุษย์ introvert ของแท้ แต่เขายังสามารถประสบความสำเร็จได้ในโลกธุรกิจค่ะ เป็นทั้งที่ปรึกษาทางด้านการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์นะคะ เป็นคนจัดสัมมนาแล้วก็บรรยายด้านการจัดการสินทรัพย์แล้วก็อื่นๆอีกเยอะเลยทีเดียวค่ะ ส่วนใหญ่นะคะเรามักจะมองว่าคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยควรจะต้องเป็นคนที่ทำตัวโดดเด่นนะคะ ชอบโชว์ตัวชอบโชว์ความสามารถอยู่เงียบๆไม่ได้ค่ะ แต่งานวิจัยเขาบอกเอาไว้นะคะว่า 60% ของคนที่มีสติปัญญาเฉียบแหลมนั้นนะคะ มักเป็นคนที่ชอบเก็บตัวค่ะ นั่นก็หมายความว่าความขี้อายเนี่ยมันมีพลังพิเศษซ่อนอยู่นะคะ ถ้าเราเนี่ยเป็นหนึ่งในคนที่ขี้อายหรือชอบเก็บตัว แล้วก็กำลังกลุ้มอกกลุ้มใจค่ะว่าเอ๊ะเราจะสู้คนอื่นได้ไหม จะประสบความสำเร็จหรือเปล่านะคะ อ่านเล่มนี้แล้วกรอบความคิดเดิมๆจะถูกทลายอย่างแน่นอนค่ะ เพราะคนที่ขี้อายเนี่ยเขามีคุณสมบัติดีๆที่มันเอื้อต่อความสำเร็จเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเคล็ดลับบางส่วนที่ผู้เขียนได้บอกเอาไว้ในเล่มกันค่ะ ข้อแรกนะคะ ใช้ชีวิตแบบคนขี้อายอย่างที่เราเป็นเนี่ยแหละ ไม่ต้องไปแคร์ใคร ไม่ต้องไปฝืนคุย แค่ใช้ทักษะพื้นฐานเรื่องการฟังอย่างตั้งใจเนี่ยก็ดีมากแล้วค่ะ ข้อที่2 แม้เราเป็นคนที่ไม่ชอบสื่อสารนะคะ ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องนิ่งเงียบอย่างเดียวนะคะ แต่ให้ใช้พลังความเงียบเนี่ยออกมาทำงานค่ะ หมายความว่าระหว่างที่เราฟังคนอื่นพูดเนี่ยก็ให้เราเก็บข้อมูล กลั่นกรองและวิเคราะห์ออกมาให้เป็นหมัดเด็ดค่ะ เข้าทำนองพูดน้อยต่อยหนักนะคะ ข้อที่3ค่ะ เลือกงานที่เข้ากับนิสัยและก็ความถนัดของตัวเองนะคะ อย่างเช่นการเป็นนักบัญชี การเป็นที่ปรึกษา เป็นโปรแกรมเมอร์ เป็นศิลปิน เป็นนักเขียนหรือนักวาดนะคะ แล้วก็ทักษะอะไรอื่นๆที่เราไม่ถนัดก็ยกให้คนอื่นเขาทำไปค่ะ ข้อที่4ความขี้อายหรือความชอบที่จะอยู่คนเดียวเนี่ยมันช่วยให้เรามีเวลามากกว่าคนที่เขาชอบเข้าสังคมนะคะ ดังนั้นเนี่ยให้เราเอาเวลาที่มีเนี่ยมาพัฒนาทักษะที่จะช่วยเพิ่มพูนความรู้ความสามารถที่มันเหมาะกับเราเนี่ยจะดีกว่าค่ะ ข้อที่ 5 ค่ะ คนที่ชอบอยู่คนเดียวเนี่ยนะคะ จะมีความแข็งแกร่งของจิตใจมากกว่าคนที่ชอบอยู่กันเป็นพรรคเป็นพวกนะคะ คนกลุ่มนี้ค่ะมักจะไม่ถูกครอบงำจากอิทธิพลของคนรอบข้างนะคะ ในเล่มค่ะเขายังมีข้อดีที่ทำให้คนที่ชอบเก็บตัวหรือชอบอยู่คนเดียวเนี่ยได้ว้าวอีกเยอะเลยล่ะค่ะ นอกจากประโยชน์หรือข้อดีแล้วเนี่ยนะคะ ผู้เขียนเนี่ยเขายังนำเสนอเทคนิคในการเอาตัวรอดในสถานการณ์ต่างๆสำหรับคนขี้อายอีกด้วยค่ะ อย่างเช่น เคล็ดลับการปฏิบัติตัวในงานปาร์ตี้หรืองานเลี้ยงที่มีแต่คนขยันคุยนะคะ เคล็ดลับการพูดต่อหน้าคนอื่นต้องพูดยังไง เคล็ดลับการพูดคุยเรื่องสัพเพเหระหากจำเป็นต้องพูด เคล็ดลับการรับมือเมื่อเข้ากลุ่มไม่ได้นะคะ เคล็ดลับการแสดงจุดยืนของตัวเอง เคล็ดลับการเจรจาต่อรอง เคล็ดลับที่ทำให้เรามีเพื่อนเพิ่มขึ้น เคล็ดลับที่จะทำให้คนขี้อายมีคู่รัก และวิธีสร้างความสัมพันธ์แบบคนรักโดยไม่ต้องเอ่ยปากสารภาพรักค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าเล่มนี้ครบจบทุกเทคนิคที่จะทำให้คนขี้อายหรือมนุษย์ introvert เนี่ยมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ได้อย่างเชิดหน้าชูตาค่ะ ประสบความสำเร็จในทุกด้านนะคะ แบบไม่น้อยหน้ามนุษย์ extrovert เลยแม้แต่น้อย ไม่เชื่อก็ต้องพิสูจน์จากเล่มนี้ค่ะ วันนี้หมดเวลาของอ่านเข้าเส้นแล้วต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ